งมปลาน้ำขอนบัดนี้พี่น้อง สาวติ๊กเห็นคือจังหั้นเด้ หั้นเด้ บ่อนวุ่นวันวุ่นวันอยู่ นั่นน่ะ โอ้ ดี ได้สองตัวเลย ฮะ
นี่
โอ้ย พี่น้อง ปูหนีบมือบ่าวเคน
หนีบขึ้นมาเลย ต้มปลาใส่มะกอก ใส่ผักกะแยง ฮ้อน
เฮ็ดแจ่วแซ่บๆ
สวัสดีครับ กับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดียามเช้าจ้า
เช้านี้ออกพี่น้องหาอยู่หากิน
สุขสันต์วันลอยกระทง มื้อนี้
เช้าวันลอยกระทง
วันเพ็ญเดือน 12 น้ำในคลองเต็มตลิ่ง
แม่น มื้อนี้แหละ
ลอยทุกข์ลอยโศกลอยโรคลอยภัยลอยสิ่งบ่ดีออกไปจากชีวิตเนาะ มื้อนี้เนาะ
แม่น พี่น้องหลายคนก็สิทำกระทงแล้วเนาะ
แม่น
มื้อนี้
ถ้ามื้อนี้เฮาจะมีนางนพมาศไหม
<laughs> ต้องเบิ่งอีกทีนึง
<laughs>
แต่เช้านี้พากันมาหาอยู่หากินก่อน มาเบิ่งกบหมอบกับหาขุดปูเนาะ
จ้า ได้หยังก็เอาอันนั้น
ได้หยัง
เตรียมอุปกรณ์มาพร้อมมื้อนี้ พี่น้องบอกว่าหากบหมอบใต้ฟางหรือกบเขาไงดูบ่าวเคน สาวติ๊ก
จักสิมีหรือบ่มีต้องเบิ่งเด้อพี่น้อง ต้องมาลุ้นกัน
นี่บ่าวเคน มันคืออยู่เด้ ลองง่ายๆ เบิ่งดูนี่นะ ใต้ฟางนี่นะ แค่เคี่ยวเคาะเบิ่ง เผื่อมันหมอบอยู่นี่ นี่ถึงดินเลยนั่นแหละ
มีบ้างเนาะ
บ้านสาวติ๊กหั้น เท่าที่ประสบการณ์เคยหากลับมาอยู่อีสานนครพนม 3 ปีนี่แหละ
บ่ค่อยเห็น
เออ 2 ปีเต็ม เออ 2 ปีกว่าละ เฮามาเดือนพฤษภาเนาะ ขวบเฮาครบ 3 ปีเต็มต้องเดือนพฤษภา บ้านสาวติ๊กกบบ่ค่อยหลายเด้อจ้ะ พอได้กิน แต่ใส่เบ็ดใส่หยังกะ แต่ว่าให้มาหมอบมาเข้าไงนี่ค่ะ
บ่ค่อย
บ่ค่อยหลาย เออ แต่ก็มีได้ แต่ก็บ่ถึงกับหลายหั้นนะ แต่ก็ต้องหาเบิ่งคือว่าหั้นแหละ บ่ลองก็บ่รู้ ท่งที่เคยได้กบเขาไงปีหั้นก็มื้อหั้นลงไปเขี่ยเบิ่งเลย บ่เห็น หรือมันยังบ่หนาวบ่ มันเลยยังบ่เข้าบ่ มีส่วนไหม หาตามบ่ มื้อน่ะ มันมีน้ำแบบนี้ เห็นหมู่หาเลยเนาะ หมู่แบบไงเอาไงเอา หาตรงที่มีฟางหนาๆ บ่ มันบ่หนาบ่เคนพี่ ฟางหนาๆ แบบร่องนี่ เจอรูปูจะปะนี่ ยังใหม่ๆ เลย เจอปูกับขุดปู แฉะ ดินยังเปียกอยู่เลยเนาะ
ใช่ ดินแบบนี้กบเป็นตาเข้าไง แต่ยังบ่เจออยู่
ถึงตัวปูแล้วจ้า นั่นดิ
ตัวแรกของเรา
ขุดลงไปลึกๆ ยังเป็นน้ำอยู่เลยเนาะ
ใช่
ตัวแรก ตัวแรก
ขึ้นมาแล้ว
เมื่อวานนี่ไปเจอปลาข่อน บ่ได้ปูซ้ำ
คือบ่ออกมาล่ะ
เอาเสียมตักลงมาเลย นั่นแหละ นั่นแหละ เอามา ปึ๊บ นั่นแหละ ดี ตัวแรก ตัวแรก
ปู ตัวเมียด้วยนี่
แม่น โอ้ ระวังมือ ตัวผู้
ตัวผู้
เออ อ่ะ ตัวแรกแหกหมานนี่เด้ บ่าวเคน ฮูหยังนี่ น่าจะปูอีกเลยนี่ เบิ่งฮอยตีนเพิ่นนี่ ขุด
ปู ปู อุ้ย นี่ไง เจอแล้ว
ห้วย คือตื้นแท้ล่ะ ได้เบิ่ง
นี่ดิ
โอ้ หั่นดิ พี่น้องจ๋า เบิ่งไหม โอ้ บัดมือเพิ่นอันนั้นเนาะ
บัดมือเพิ่นเจอง่าย
บัดฮูเพิ่นตื้นเนาะ กล้องก็เบลอ โอ้ย เออ โอเค โอเค ดีเนาะ
เจอง่ายแบบนี้เด้ มีตัวเมียด้วย
ตัวเมียอันนี้ค่ะ
สองที่ถึงเลย
เออ แต่ว่าฮูแรกก็ <coughs> บ่ถึงกับลึก ไป หา
หาต่อ
หาต่อ หาต่อ โอ้ บ่แม่นหาต่อ หากบ หาปู อย่าลืม เอาใส่ไว้แม่ เดี๋ยวลืมเลย
เด้ ลืมแล้ว เกี่ยวห้างเขา ต้องฟัง
โอเค เจอขอยปูอีกแล้ว
โอ้ เป็นไง กบเข้ามาอยู่หรือเปล่า
เป็นขี้ตมอยู่เลย ลึกหรือตื้น ปูปลาหญ้านี่มันแซ่บเด้อจ้ะ มันเข้าหน้าหนาวเลย มันก็จะมัน ข้าวใหม่ปลามัน คือเพิ่นเว้าหั่นล่ะ ช่วยกันหาเด้ ก่อนหน้าสาวติ๊กใช้เสียมเขี่ย บ่าวเคนใช้เคียวเกี่ยวข้าวเขี่ย
เจอหยังก็เอาอันนั้น เจอปูก็ขุดปูซะก่อน
บรรยากาศนาข้างๆ เพิ่นยังบ่เกี่ยวข้าว รวงทองเลย สีทองเลย แนมไป ทุ่งรวงทอง อ่ะ ไม้แหย่ ลึกตื้นส่ำใดอ่ะ
น่าจะถึงแล้ว
ใกล้ถึงยัง
ถึงโค้งพุ่นละ
ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้บ่าวเคนแหน่เด้อจ้า พาหาอยู่หากิน
แชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อ
ตามฤดูกาล เจอหยังก็เอาอันนั้น ข้างล่างเขาเป็นขี้ตมเนาะ
ใช่
เป็นน้ำบนเป็นขี้ตม ธรรมดาละไฮนามันยังบ่แห้ง
สิได้ปูอยู่ใส่ตรงนี้
<laughs> สิบ่ได้จกสะบ่บ่เคน สิบ่ได้จกแต่เช้าแต่เสียวซะบ่ เจอยัง
เจอแล้ว
ตักขึ้นงัดขึ้นมา ฮึบ
แม่นแน่
แม่น เดี๋ยวค่อยเอาน้ำใส่
เอ๊ะ ขุดได้อยู่เด้
เอาใส่โลด เดี๋ยวสาวติ๊กสิเอาน้ำใส่ ให้มัน ไอ้ขี้ตมหลุดจากโต
โอ้ย หนีบหญ้าไว้สิ
ใส่น้ำเลยทางนั้นกะ
นี่จะได้หยัง
ชึบ สิบ่ปูคือกันบ่ ขุดเบิ่งดู ปู
เนี่ย
เออ ขุดเบิ่งเลย
ตัวเบ้ากบเบ้าเขียดกันเนาะ
ขุดยากหน่อยเนาะ เป็นขี้ตมเละๆ ลึกเหลือเกินฮูนี่ โอ้โห โอ้ เป็นตามีกบแท้บ่าวเคน
นั่นแหละ
โอ้ ระวังน้ำไหลเข้าบ่าวเคน อย่าเพิ่งขุด อัดไว้ อัดไว้ เออ อย่าเปิดทางน้ำเด้ กั้นไว้ เออ
ใหญ่แท้
ถึงแล้วปูตัวนี้กะ
อ๋อ มันกล้ามา
โอ้ ตัวใหญ่มากคุณน่ะ
ตัวบักใหญ่เลย
สะใจเลยตัวนี้
คุ้มเลย พ่อแล้วเบ้าเพิ่นคือใหญ่แท้
เออ รู
ไอ้ นี่ ชึบ ขึ้นมาเร็วๆ อ๋อ ตัวนี้ก็ได้
โอ้โห
เนาะ
กล้ามโตอีกแล้ว
บักใหญ่เลย แต่ตัวใหญ่มันคุ้มอยู่
แม่น งมปลาน้ำขอนบัดนี้พี่น้อง สาวติ๊กเห็นคือจัง หั่นเด้ หั่นเด้ บ่อนวุ่นวันวุ่นวันอยู่ นั่นน่ะ บ่าวเคน
น้ำก็ลึกใช้ได้
น้ำลึกเนาะ มันบ่แห้งปานใด กำนำได้ อย่าไปคำได้
นั่นแหละ
ดิ สอง
เข้าดีตามเฟืองละบัดนี้
พี่ ทางสาวติ๊กพี่
อะไรกันนี่
สาม ปลาเข็ง
ชึบ โดด ปลาน้ำขอน น้ำลงกว่านี้ขอนรวมกันเป็นแผ่นเลยดิ
ถ้าทันนก
ถ้าทันนก
นั่นน่ะ
รุ่นนี้แหละ
ปลาเข็งเนาะ ก็ดิ กินแป๊บๆ อยู่ก็ดิ
มีหูเข้าบ่ ก็ดิ้นแป๊บๆ แป๊บๆ สอง
สองเลยติ
สองตัว เฮ้ย เสียลงมาเนี่ยกัน มันดิ้นเข้าไปในป่าเลยนี่นะ
นี่ เข็ง ปลาเข็ง ปลาเข็ง
ปลาเข็ง ได้เสย
ได้ปลาน้ำขอนอีกแล้ว หาทั้งปลาน้ำขอน ได้ทั้งปูบัดนี้ พี่น้องเอาไปปล่อยลงสระเฮา
นี่น้อยก็ปล่อย
ปล่อย เอาไปปล่อย แล้วนกกินเบิด ทั้งก็แห้งตาย
นี่
ไซส์ นั่นมาพี่ ดีดี
สองโตเพิ่นติ๊ก
ว้าย
นี่ เห็นนะ
เอ้ย ชี
ใช่
พงหญ้าสติ๊กว่ะ
นี่ดิ
กำเอากำเอาแบบนี้
อุ๊บนี่ดิ อึ๊บ อุ้ยได้หลายตัวที่นี่ นี่ดิ สองตัวนี่ ตัวนี้ ลงไปถึงไปสักนี่ แบบ ลุยเต็มที่เลยนะไม่สนนะ
เอาไปปล่อยรุ่นนี้บอกแค่นี้
เต็มเลยนี่กำสองตัว
เพราะว่า เมื่อวานเขาได้หลายเลย เอาไว้กินค่ะ โอ้โห หาทัน
มานะ ปลายังหลายอยู่แต่น้ำฮะ
ยังหลาย
มันยังถือว่าบ่ขอนปานใด
แม่น ต้องให้แห้งกว่านี้ แห้งกว่านี้ก็ ลุ้นว่านกจะกินหมดไหมไส้พอดีนกเลย
คำละโตละโตเลยเนาะ
แม่นอู้โดด ไอช่อนน้อย ตามมุมนี่แหละมันเข้าไปรีบหัวปักอยู่แบบนี้ บ่เห็น บ่เบิดดอกแต่มันดีแล้ว เอาให้บ่าวเคนงมก่อน
นี่
พี่น้องปลาบางตัวมันกระบือลงโต่ง เน่าน้ำก็มีเหม็นกุบอยู่ นี่เด้อบ่าวเคน ดูดิ นั่นดิ
ตายเต็มเลย
มึงเนี่ย เน่า เอา
พระเจ้าคือบอกอ้าว
อ้ายมันตีนบ่าวเคนนี่กะ มันแห้งตายหมดเลย
มันแห้งตายเลย
เจ้าของนาเพิ่นก็บ่มาใกล้เลยขออนุญาตเอาเด้อจ้ะปลา
เน่าหมดเลย
นี่เอา ถือโชว์ดูสองตัว
สองตัว
โอ้ดี ได้สองตัวเลย ฮะเอาไป ทำเมนูเฮาหันมันมีอีกบ่บ่าวเคนที่เห็น
ลงกัน เนี่ย
นี่นะนี่นะข้างๆนี่นะ นี่โอ้ยมันตายแล้ว
มันตายมันเป็นอย่างนี้
เอ้ยเหม็นอื้อๆอยู่
มันแห้งแล้ว มันบืนมา
ตายเต็มเลยมีแต่ซากเหม็นอื้อๆเลย ไป
เนี่ยจะปลาเข็งแล้วแบบนี้
ไปหาขุดปูต่อเฮาบัดนี้
หาคนหลายๆ
มาขุดปูต่อ
ชุบ
บ่ลึกปานใดเนาะ
บ่ลึกปานใดเลย ตัวใหญ่อยู่นะ นี่
ดี
เนาะ ชุบ
ได้ทั้งปลาได้ทั้งปู นี่ โอ้ยเขาหาอยู่หากินประมาณตัว บ่มีหูนะบ่เคน
หินเนาะดำๆนี่เนาะ
พี่ลงดูนี่ บ่องที่เฮาฮื้อเอาปลาขอนมือหั่นแหละ ไหนดูมันอยู่ไหน
นี่ไง
โอ้รูเบลอเลย เป็นตาตัวใหญ่เนาะ
มาทางที่
เอามาแย่มึงดูมันลึกแฮงก็อย่าไป ขุดมัน บ่เคน แย่มึงก่อน
เดี๋ยว
ว่าไง
ถึงแล้ว
ถึงแล้วเราขุด
ปากลูกได้แล้ว
แต่ที่แน่ๆหันบ่ได้กบกระยาแต่ปลาค่อสองตัวนี้เนาะ เอาไปแกง ใส่กระปู แกงอ่อมแกงอ่อม
ได้ตะปูแบบนี้
ถึงยัง น่าจะตัวใหญ่นะ ระวังปูน้อยหนีบมือเด้อ ซูนมั่งแน่
ซูน ตัวบ่ใหญ่ปานใด โอ้ ตัวใหญ่อยู่เด้อ สมพอแหละ
ตัวใหญ่บ่ ตัวใหญ่บ่
นี่
โอ้ย พี่น้อง ถุงปูหนีบมือบ่าวเคน
หนีบขึ้นมาเลย ตัวใหญ่อยู่
หนีบถุงมือหรือหนีบเนื้อน่ะ
หนีบถุงมือจ้ะ
ถ้าหนีบถุงมือโชว์อีกดู
นี่จะหนีบถุงมือ หนีบเนื้อก็ฮ้องเอ๊ะๆ แล้ว
อ่ะ ยกอ้างด้วยนี่
หนีบถุงมือขึ้นมาเลย บ่ยอมปล่อยอีก
เอามือ
รอฟ้าผ่าบ่ บ่
าวเคน บ่ปล่อยเลย
เอา หนีบอีกข้างนึง
ระวังหนีบเนื้อเด้อ
สิถืกเนื้อย้อนเลยนี่
เออ
เอ้ย
เออ ตัวเมียซะด้วย
ตัวพอดีแซ่บ
เจอปลาบืนพร้อมพี่น้อง นี่เด้ มันมาจากใต้ท่อแล้วบ่าวเคน
หาขึ้นมาได้นี่
เออ
นะ เดินไปเบิ่งอีก
ย่างล่องไปนี่ โอ้ ย้อนแสง ขี้ตะเว็นอยู่ทางนี้ ขี้ตะเว็นหรือพระอาทิตย์
ข่อยปูก็บ่เห็นเลย
บ่มีข่อยปูเนาะ จะถ่ายต่ำๆ ก่อน
โอ้ย ตายกระเด้
สิได เออ ตัวนี้ แห้งกระแด้งตาย
บืนมาบ่
บืนมาเลย มันมีท่ออยู่นี่
มันใกล้ท่อ
แต่มันเป็นท่ออันนี้ ถนนหลวงเลย แต่ว่าเฮาบ่กล้าเอาของเพิ่นดอก
<laughs>
แต่มันมีเจ้าของหั้นนะ
บ่เป็นหยัง
โอ้ บ่กล้าเลย แต่มันบืนมาแบบนี้เอาอยู่
ข่อยนี่
คุณแม่ ระหว่างนี้สาวติ๊กสิไปย่างเบิ่งก่อนเด้อ เผื่อมีปลาบืน เลาะมาเรื่อยๆ นี่พี่น้อง ปลาบืนจากท่อนี่แหละ แต่เพิ่นวิดแล้วแหละ เพิ่นวิดเพิ่นสะเอาแหละ แต่น้ำมันก็ยังไหลมาคือเก่า
ไหลกลับมาไว้
เคนล้างมือ สาวติ๊กมาส่องเบิ่ง บ่าวเคนมาเบิ่งนี่นะ ปลาแหม ที่เพิ่นวิดน้ำหรือสะน้ำมาพี่แหม แหม หั่นดิ
ป๊าด มันคือบ่เบิ่ง ตัวบักใหญ่
ตัวบักใหญ่เลยหั่นดิ
หากระต่าย
เอามือต้มให้หมาบ่าวเคน
มันหากระต่ายอยู่
เออ แมงวันเริ่มตอมเลย
ตายเมื่อวานเมื่อคืน
หากระต่าย
นี่ดิ
เนาะ
นี่
เอา เอา ตัวบักใหญ่
มันแล้วมันกระโดดขึ้นมาเนาะ
แม่น
เอามา เจ้าสระนี่เลย
เอามาต้มให้
เจ้าสระน้ำขึ้นมาที่นี่
แม่นจ้ะนี่ เพิ่นวิดน้ำจากท่อนะ ข้ามมาฝั่งพี้ เพิ่นเลยวิดปลามานำ หรือจังใด หรือปลามันบืนมากับมัน ตายแห้งเลย เลาะเบิ่งก่อนเด้อ เผื่อมี นี่บ่าวเคนนี่ แถวนี้เด้ มีบ่นี่ปลานี่ เผื่อมันลี้อยู่นี่ เก็บผักกระแยงไปใส่ต้มปลาพี่น้องจ๋า ออกดอกเลย สีม่วงแป๊ด สวยงาม กลับมาถึงบ้านสาวติ๊กก็ทำการต้ม นี่ ต้มใส่บักกอกเด้อจ้า หน่วยบักกอก ขั้นตอนสุดท้าย เราก็ใส่ผักกระแยงลงไปเลย
เป็นยังหอมๆ น่ากินขนาดเลย ต้มปลาใส่มะกอกใส่ผักกระแยงหอม
เอ็ดแจ่วแซ่บ
ๆ ได้เวลาแซ่บอีกแล้วนี่ สาวติ๊กทำแจ่วมะกอกพร้อม ไข่ต้ม ต้มเนื้อ มาแซ่บนำกันเด้อครับ มาแซ่บนำกันครับ
มาพี่น้องข้าวเช้านำกัน
จับไข่ จับหมูกรอบ เล่นขี้ตมแต่เช้าเลย
ข้าวติดมือเด้อ
ติดมือ
ย้อนแสงจักหน่อย มื้อนี้น่าสิมืดๆ กินแล้วเลย ตอนนี้มันเวลาประมาณ 8 โมงครึ่งจ้ะ สิพากันไปเอาฟืน
เฮาออกล่าแต่เช้าเลย เพราะว่าสายมามัน
ฮ้อน
ร้อน บ้านเฮาอากาศร้อน ปีนี้สิหนาวอยู่บ่
จ้ะ มันว่าหนาวนาน แม่น หนาวแรงอยู่สิใด ลอยกระทงมันจะได้มีโมเมนต์หนาว
ๆ หนาว
จูงมือผู้บ่าวไปลอยกระทงเลย แซ่บขนาดเลย
รอ
ส้มนัวๆ บ่าวเคนเอ้ย ส้มมะกอก
รออากาศหนาว
ไข่ต้มน้องอันดา
หนาวมื้อใดกอดสาวติ๊กมัดมือเลย ไปหาเลยมือหันรออยู่
บ่หนาวก็กอดได้
มันกอดบ่ได้มัดมือนะ
มันฮ้อน
มันฮ้อน
ตั้งแต่เมียมารอบนี้ฟัดเมียเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย จักกอดจักหอมจักอีหยังอยู่นี่แหละ
คิดฮอด
ยังว่าเช้าคิดฮอดอยู่ติ
ยัง
เทื่อหน้าสิไปจัก 3 เดือน
ใจขาดเลยเพื่อน
บอก มันไข่ต้ม หอมผักกระแยงมาก ซดน้ำมันสิส้มมะกอกนัวๆ กะปูสาวติ๊กยังขังไว้เด้อ มื้อใหม่ ตอนแลงๆ สาวติ๊กสิเอามาป่น ขอบอก หอมผักกระแยงมาก อร่อยมาก เมนูบ่ซ้ำเลยได้แต่ละมื้อ
เมนูหา เพลงฮอดแบบแสดงความรักมื้อต่อมื้อเลยแหละ
บ่
บ่รู้ว่าพรุ่งนี้มีจริงไหม ทำวันนี้ให้ดีที่สุดพอ
บ่
จะได้ไม่ต้องเสียใจในอนาคตข้างหน้า เขาบอกไว้นะ
อนาคตคือมื้ออื่นเนาะ
ใช่ มื้ออื่นเราบ่รู้
ทำวันนี้ให้ดีที่สุดแม่นนะ
เนี่ย เมื่อคืนเห็นเบิ่งข่าว รถตู้ไฟไหม้ 11 ศพหา ก็แสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสียนำเนาะ บ่าวเคนก็ยังใจหายนอนบ่หลับ ห่วงแบบนี้แหละ ไปทางใดมาทางใด คนรอเนาะ
ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีหรือเปล่า คือเพิ่นเว้าเลยเนาะ
แม่น พรุ่งนี้มีจริงไหม
อยู่นำกันแต่ละมื้อหั้นฮักกันแพงกัน
แสดงออกโลดเนาะ บางคนก็รักกันนะ ครอบครัวเพิ่นก็แพงกันรักกันหั้นแหละ แต่บ่ค่อยได้แสดงออก บ่ค่อยได้บอกกัน บ่ค่อยได้นั่น แต่ก็อยู่ด้วยความรักหั้นแหละ คู่ใดที่บ่อยู่ด้วยความรักก็บ่แม่นแหละเนาะ อยู่ด้วยความรัก แต่เพิ่นอาจสิอยู่ไผอยู่มัน แบบนี้ก็เห็นหน้ากันทุกวัน แต่บ่ได้แสดงออก แสดงออกให้คนข้างๆ เฮามีความสุขแหน่เด้
เนาะ
แม่นบ่
รักบ่าวเคนนะ บอกก่อนซะละ
บอกก่อน
เว้าไปนี่ละ
กินไข่ต้มก็แซ่บเลย ให้พี่น้องอิจฉาอีกแหละ
มื้อแลงไผบ่มีคู่กะเหงาๆ หน่อยนะ ฟ้าวๆ หานะ
เบ้อๆ เลย
แซวพี่น้องเนี่ย ผู้ใดมีคู่กะมื้อแลงกะไปร่วมลอยกระทงนำกันอย่างมีความสุข ปล่อยทุกข์ปล่อยโศกเนาะบ่าวเคนเนาะ ส่วนบ่าวเคนสาวติ๊กกะกินข้าวแล้วกะสิไปเอาฟืนเอาหลัว
เฮ็ดเวียกซะก่อน
แล้วกะตอนสายๆ สาวติ๊กกะสิไปตัดใบตองเตรียมทำกระทง ทำสองอัน เฮาลอยนำกันลูกอันนึงเนาะ
ใช่ ทุกปี 20 ปีเฮาบ่เคยซื้อกระทงเลยพี่น้อง แม่น ทำทุกปี
แม่น อ่ะ ลาพี่น้องส่ำนี้ละจ้ะ เช้านี้ก็ได้เมนูนี่แหละ
ครับผม
ปูปลาที่หามานี่แหละจ้า
ครับผม เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า